สวัสดีครับคุณผู้ชมและผู้ที่รักการถ่ายภาพทุกท่านครับ สัปดาห์นี้กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ กับทริปถ่ายภาพ Big Trip 2.1 ตอนที่ 2 นะครับกับกลุ่มถ่ายภาพอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนั่นเองครับ ก็ยังเป็นการลง location ถ่ายภาพในสถานที่จริง ๆ ครับ และที่คุณผู้ชมหรือผู้รักการถ่ายภาพเห็นอยู่นี้ก็คือการถ่ายภาพแนวไลฟ์หรือวิถีชีวิตของคนที่นี่ครับ สำหรับเซตนี้เราได้นิมนต์สามเณรจริง ๆ และชาวบ้านที่นี่จริง ๆ มาเป็นแบบครับ ที่เราเลือกจุดนี้เพราะองค์ประกอบต่างๆ ครบไม่ว่าจะเป็นทิศทางแสง background ที่แน่นที่จะทำให้ได้ภาพออกมาได้สวยงามนะครับ และที่เห็นอยู่นี้ก็คือการเป่าน้ำไก่ครับ
โอเคครับหนึ่ง สอง
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังของผมนะครับก็คือการลงเวิร์กช็อปนะครับถ่ายภาพลงพื้นที่ถ่ายภาพกันจริงๆนะครับ ซึ่งตรงนี้มาอยู่ที่แถวแถวบ้านโนนเจริญศิลป์นะครับ ก็มาร่วมกันถ่ายภาพในสถานการณ์จริงนะครับ ก็คือมีการจัดภาพจับอะไรต่างๆนะครับ เพื่อที่จะได้ภาพออกมาได้สวยงามยังไงก็ไปชมความสนุกกันนะครับ ว่าทริปที่วานรนิวาสนะครับสำหรับ Big Trip ครั้งนี้จะสนุกสนานขนาดไหนติดตามรับชมกันแล้วกันครับ
เบิ่งที่ตะเกียงเด้อ หาเป่าเด้อยก ข้างหลังแล้วบอกครับ
และขณะนี้ครับเรากำลังรอคุณลุงพร้อมกับควายคู่ใจขนสวยอยู่นะครับ เราเลือกตรงนี้เพื่อให้แสงมาตกอยู่ที่แบบและให้เกิด rim light ด้วยนะครับ และในวันที่ 2 ของทริปครับในช่วงเช้าเราก็นำภาพที่ถ่ายเมื่อวานนะครับมา process กันชี้แนะแนวทาง และก็แบ่งปันเทคนิคต่างๆ ให้กับผู้ที่ร่วมทริปกันนะครับโดยมีคุณแฮกสราวุธ อินทรบนะครับช่างภาพระดับแนวหน้ามาให้ความรู้ประสบการณ์ต่างๆครับ และรายได้ในการจัดทริปแต่ละครั้งหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ ก็จะมอบให้กับองค์กรการกุศลต่างๆ ครับ
Steadicam นะครับ ไม่จำเป็น เพราะว่าหนักมากก็เลยไม่ถือมา
หลังจากนั้นเราก็เดินทางจากตัวอำเภอวานรไปยังบ้านกุจิกครับ เพื่อมาถ่ายภาพอีกหลายเซตก่อนที่จะปิดทริปในครั้งนี้ โดยเซตนี้ทางทีมงานเลือก location ที่มีต้นไม้ใหญ่แต่แสงแดดส่องถึงนะครับ
เอามือไปเขี่ย มือเต็มเซนเซอร์ มาละ แล้วก็กดเข้าไปให้เข้าล็อกอะครับ ไม่ติดไปในภาพแต่เรา
และก็ถึงเวลาเตรียมตัวกดชัตเตอร์กันแล้วครับ และนี่คือคุณลุงตุ้ยพร้อมกับลูกและหลานๆนะครับ เพื่อที่จะได้ภาพสวยงามก็ต้องวางตำแหน่งแบบไม่ถูกต้อง
ก้อนหินอะไรมีไหม หาคอนไม้มาให้หน่อยครับหาคอนไม้มาครับไม่งั้นไม่ได้ถ่ายครับหาคอนไม้มาครับ
และนี่คือแผนกสร้างควันเพื่อให้ได้ background ที่มีมิติยิ่งขึ้นนะครับ บอกเลยว่าบรรยากาศในการจัดทริปเต็มไปด้วยความสุขและเป็นกันเอง
ขออนุญาต
บายรถก็ได้จับเบิ้งใจน้ำโคก็ได้
ไปเลยไปเลยปื้มไปเลย เห็นไปเลยเอาไปจับเลยปื้มปื้มจะไปจับกรงน้ำลูกปื้ม ไปจับกรงน้ำลูก
เฮ้ยกับเบิ้งดูล่ะโอ้ย
เห็นไหม
เอาตัวบังไว้ครับ
พ่อยก กงขึ้น
ยกกงขึ้นนะครับยกกง
ทีมงานก็จะคอยให้คำแนะนำในการถ่ายหน้างานกันเลยทีเดียวละครับคุณผู้ชม และมาที่นี่มีอะไรให้ถ่ายมากมายครับ
อุ้ยข้างหลังรถ
และนี่คือการทำความสะอาดแหหรือว่าการสังแหก่อนที่จะนำไปทอดหรือว่าหว่านหาปลากันนั่นเองครับ
สวัสดีครับผมสมิทธิกรนะครับชื่อเล่นชื่อสมิธนะครับมาจากกรุงเทพนะครับ ก็มาทริปหรือ wanonstyle นะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับซึ่ง ติดใจจากครั้งแรกนะครับซึ่ง โดยอาจารย์พี่เหน่งนะครับอาจารย์โจ้แล้วก็อาจารย์แฮกนะครับ3ท่านแล้วก็ทีมงานอีกหลายๆท่านเลยนะครับก็ ให้ความรู้นะครับแล้วก็ให้ เทคนิคต่างๆในการที่จะ ถ่ายรูปนะครับให้ได้ในเทคนิคที่ท่านให้นะครับก็ ครั้งต่อๆไปเนี่ย ถ้ามีจัดอีกนะครับแล้วก็ไม่ติดอะไรเนี่ยนะครับก็ คิดว่าน่าจะมาร่วมกับทริปวานรทุกๆครั้งถ้าเป็นไปได้นะครับวันนี้รู้สึกว่าประทับใจมากครับขอบคุณมากครับ
เด็กเดินมาอยู่ข้างหน้าหน่อยข้างหน้าหน่อย เด็กมาอยู่ข้างหน้าเอาขึ้นนั่งคนหนึ่งในประกัน
และนั่นก็คือความรู้สึกของผู้ที่มาร่วมทริปกับเราครับ มาเลยกันต่อครับกับการถ่ายภาพเด็กขี่ควาย เป่ายิงชุบกัน
ค่ะก็ รู้สึกว่า ได้ประสบการณ์เยอะมากที่มาแล้วก็เป็นทริปที่พอเห็นปุ๊บก็อยากมาเลยค่ะแล้วก็พอได้มาก็ รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็ ไม่ผิดหวังที่มาค่ะ เหมือน ได้ถ่ายในสถานที่จริงตามแบบที่ในภาพที่เราเคยเห็นว่าสวยพี่เขาถ่ายมาสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากลงไปถ่ายในพื้นที่อย่างนี้มั่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สุดท้ายเราก็ได้มาลงสถานที่จริงตามที่เขา ได้เคยถ่ายไว้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกประทับใจ เอาไปเพิ่มพูนทักษะของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาไปฝึก ประสบการณ์ของตัวเองเพิ่มขึ้นอะไรอย่างงี้เรื่องประสบการณ์เรื่อง มุมมองการถ่ายภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนวคิดที่เราไม่เคยรู้มาก่อนจากที่เคยถ่ายแต่มั่วๆอย่างตอนนี้เราก็ได้แบบ คอนเซปต์มามากขึ้นก่อนถ่ายเราก็จะคิดมากขึ้นว่าเราต้อง วางมีแนวคิดยังไงในการถ่ายภาพมาสักภาพหนึ่งให้ดูดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝากถึงแบบ ผู้ที่สนใจในเรื่อง การถ่ายภาพค่ะเราไม่ต้องกลัวว่าเราเป็นผู้หญิง มันเรื่องถ่ายภาพเป็นงานของผู้ชายอะไรเงี้ยเป็นส่วนใหญ่เป็นผู้ชายอย่างนี้ถ้าเราสนใจเราก็เข้ามาเลยค่ะมัน สามารถมาเข้าร่วมกับพี่ๆเขาได้เพราะว่าตากล้องพี่ๆเขาทุกคนก็ยินดีต้อนรับเราแล้วก็ ให้เกียรติเรามีความสุภาพต่อเราอย่างเงี้ยค่ะไม่ละลาบละล้วงอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เราสบายใจได้ในการที่จะมาแบบ มาร่วมทริปกับพี่ๆเขาซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ก็ ไม่ มันไม่อันตรายถ้าแบบผู้หญิงจะมาคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าในถ้าเกิดช่วงแรกก็แบบชวนเพื่อนสนิทที่เป็นผู้หญิงมาร่วมด้วยก็จะดีค่ะ
เอาต้นไหนไหมหรือข้างนอก หรือว่าจะไปนู่นแล้ว พอกันหรือยัง มาต้นนี้ใช่ไหมครับ ใจ กองเชียร์
โอ้โห สนุกมากๆเลย ถ้าผมเพิ่งมาครั้งแรก ถ้าใครได้มาเนี่ยรู้สึกว่าจะมีความอบอุ่น จะได้ความรู้ได้อะไรหลาย ๆ อย่าง เกิดความประทับใจร่วมเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมงาน ผู้ แม้กระทั่งผู้ร่วมทีมที่แบบว่า เยอะมากสามารถสอนเป็นแทบจะรายบุคคล แนะนำเป็นรายบุคคลผมนี่ภาพไม่ค่อยเก่งแต่ก็แบบ ได้ผู้ช่วยมาช่วยเยอะหลายคนครับ ประทับใจหลายๆอย่างคืออย่างเคยเห็นภาพของกลุ่มวานรที่โพสต์แล้วก็ภาพที่สวยๆทำให้เกิดความรู้สึกอยากมาได้ภาพนี้ไปเก็บไว้ ดูด้วยตัวเองบ้าง น่ามาเลยครับเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่ามีการจัดขึ้นเมื่อไหร่นะ มีโอกาสให้รีบมาเลยครับเพราะว่า เป็นการ สอนที่ไม่เหมือนใครเป็นการอบรมที่ไม่เหมือนใครแบบกันเองทั้งการอบรม บรรยากาศที่ สถานที่ที่ได้มาทำเนี่ยโอ้โหสนุกมากครับอยากให้มาเห็นกับตาครับและเห็นภาพที่แบบว่าอาจจะแบบ มีตัวอย่างที่แบบได้เห็นได้ชม <laughs> อ๋อผมอาวุโสแต่ไม่เก่งเรื่องภาพมีน้องๆที่อยู่ที่นี่กลายเป็นเก่งๆผมกลับมาขอความรู้จากน้องๆที่นี่ได้เป็นอย่างดีเลย กลายเป็นแบบว่าเหมือนได้ความอบอุ่นคือแบบอายุ อย่างนี้แล้วผมสามารถแบบว่ามาใช้ความสุขกับรุ่นน้องๆคือแบบเหมือนผมก็คนปลดเกษียณ กลับกลายเป็นได้อารมณ์ที่แบบ ที่ชีวิตที่มันเหมือนหมดสนุกแล้วแต่กลับผมมีความสนุกได้อีก
และช็อตสุดท้ายของวันนี้ก็คือการถ่ายภาพหว่านแหที่ห้วยโทงยามพระอาทิตย์ตกดิน ถ้าไม่ได้ถ่ายช็อตนี้ก็เหมือนกับว่ามาไม่ถึงอำเภอวานรนิวาสครับ
โอ้ได้แล้ว
โอเค
ลุงมาทางผมเนี่ย เบี่ยงมาทางตรงนี้เลย
ก็ไปเตรียมหมดครับ งั้นเรือ
เปียกนี่
ครับสำหรับวานร Big Trip ในครั้งนี้นะครับเราได้จัดกันมาตั้งแต่วันที่ 4 นะครับถึงวันที่ 5 เมษายน 2558 นะครับก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของทริปนี้แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาที่ห้วยโทง มาหว่านแห ก็คือสัญลักษณ์ของวานรอีกในรูปแบบหนึ่งซึ่งหลาย ๆ คนก็คุ้นเคยกันดีนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณวิทยากรทุกท่านนะครับที่ ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ เข้ามาร่วมทริปในครั้งนี้นะครับ ยังไงก็ฝาก ติดตามได้ในแฟนเพจของเรานะครับ ที่ว่าเราจะจัดกิจกรรมนี้ได้ณตอนไหนนะครับ ยังไงก็สวัสดีครับ